สวัสดีครับพบกับแทนกับ หวยลาวพัฒนา งวดนี้นะครับลาวพัฒนาวันนี้นะครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ งวดก่อนออกตองเจ็ด เจ็ด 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 แปด เจ็ด สถานเมืองไปเลยนะครับสถานประเทศกันไปเลย <laughs> เอ้ยเนาะมันเปลี่ยนเป็นหกตัวทีเดียวได้เรื่องเลยเนาะแหม จัดไปครับงวดนี้นะครับ ร้อยนะครับผม อืม อันนี้คือลาว ยังเดินอยู่นะหลักร้อยอ่ะเมื่อครั้งที่แล้วสี่เจ็ดแปดใช่ไหมครับ ครั้งนี้นะครับร้อยได้ อันนี้สี่ห้าเจ็ดนะครับชนอันนี้สี่เจ็ด สี่ เจ็ด อันนี้สี่ ร้อยชนตัวเดียวกันที่สี่แล้ว ร้อยสี่ครับก็รองตัวเดิมนะเขียนไว้ก่อน ร้อยนะครับ สี่ครับ รองเจ็ดเนาะ สิบบน หน่วยบนนะครับ สิบล่าง หน่วยล่างนะครับ หน่วยล่างก็จะได้สี่ เจ็ดนะ อ่ะ ดู สิบบนนะครับสิบบนสิบบนสิบบน สิบบนนะครับผมที่เดินศูนย์นี้เดินอยู่นะ สามสี่ห้าเจ็ดแปด สี่ห้าเจ็ดนะครับ สิบบนชนสี่ห้านะครับสี่ห้าเจ็ดอ่ะ หน่วยบนนะครับหน่วยบน หน่วยบนนะครับหนึ่งสองสี่ห้าเจ็ดสองสามสี่เจ็ด มันก็ สี่เจ็ด สี่เจ็ดสี่ห้าเจ็ด แปดเนาะ หน่วยบนสี่ห้าเจ็ดแปดนะครับผม สิบล่าง สิบล่างนะครับผมสิบล่าง อืมอืมสามสี่ห้า สามแปด สามสี่ห้าแปดเนาะ สิบล่างนะครับสามสี่ ห้าแปดครับ อ่ะประกอบล่างนะครับผมทีนี้ประกอบล่าง บนได้ออกมานะครับสิบบนคือสี่ใช่ไหม สี่สี่อ่ะเดี๋ยว <coughs> โอ๊ย จานหลังยอกยังไม่หายเลยนะครับขยับปุ๊บก็โอ๊ยขยับปุ๊บก็โอ๊ย <coughs> นอนผิดท่าผิดทางนี่โอ๊ยตลอดบนนะครับ คู่ก่อนสี่สี่นะครับสี่ห้าสี่เจ็ด สี่แปดเนาะ ห้าสี่ ห้าห้า ห้าเจ็ดห้าแปด เจ็ดสี่ครับ เจ็ดห้า เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปดอีเจ็ดเจ็ดนี้ตัดออกไปได้เลยมันออกซ้ำกันมันก็จะเกินไปแล้วเนาะอืม ล่างนะล่าง ล่างก็จะได้ออกมา สามสี่ สามเจ็ดนะครับ สี่สี่สี่เจ็ด ห้าสี่ห้าเจ็ดแล้วก็ แปดสี่แปดเจ็ดนะครับ จานแทนขอดึงปักหลักร้อยนะ สี่นะครับผม หลักร้อยสี่เพราะฉะนั้นล่างมันจะได้ชุดเด่นออกมาที่ สามเอ่อโทษนะครับสามสี่ครับสี่สี่นะ ห้าสี่ แปดสี่นะครับ อันนี้คือล่างนะครับล่างเขาจะเน้นถ้าเน้นนะครับผม มันจะมาเบิ้ลอีกไหมวะเนี่ย มันเบิ้ลมาตลอดเลยเนาะ อืม สี่สี่ห้าสี่ครับข้างล่างสี่สี่ห้าสี่ นะครับ บนนะครับ ดูตามหลักปักตามเด่นหลักร้อยเนี่ยนะร้อยใส่ร้อยสี่นะครับอ่าอาจารย์ขอดึงสี่เจ็ดลองใครใส่คือทุนหนาก็ใส่ไว้ได้นะ ร้อยสี่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าชุดใหญ่เลยเนี่ยมันจะเป็น สี่สี่สี่ สี่สี่ห้า สี่สี่เจ็ด สี่สี่แปดเนี่ยแหละครับสี่ห้าสี่ สี่ห้าห้า สี่ห้าเจ็ด สี่ห้าแปด สี่เจ็ดสี่ สี่เจ็ดห้า สี่เจ็ดเจ็ด สี่เจ็ดแปด <coughs> จะจะขอดึงนะครับผม สิบบนมันก็ สี่กับห้า อ่ะดึงมาสี่ชุดที่ บนเนาะจะดึง ขอเป็นสี่ชุดนะครับ ตามนี้ สี่สี่ สี่ห้านะครับห้าสี่ ห้าห้า ความรู้สึกว่า หวยมันจะเบิ้ล ต้องเบิ้ลแน่ๆต้องใช่แน่ๆบนเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นสามตัวบนนะครับก็จะเป็น <laughs> ตองสี่เอาสี่ สี่สี่ห้า สี่ห้าสี่สี่ห้าห้านะครับแล้วดูข้างล่างนะครับมันเป็นสี่สี่สี่อย่างเงี้ยสี่สี่กับห้าห้าเอ้ยห้าสี่อย่างเงี้ยถ้าจับมานะครับมันจะเป็นแบบนี้เลยเห็นไหมสี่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 ว่าสั้นล่ะ <laughs> มันจะดีเหรอใช่ไหม สี่สี่สี่ห้า สี่สี่ห้าสี่เออ สี่สี่ห้าห้าโอ้ยหวยผีบ้าเอ้ย คนจับคนคนวางเลขก็ผีบ้าด้วยนะจับมาได้ อ่ะห้าสี่นะครับมันถ้าเป็นห้าสี่ใช่ไหม ห้าสี่ สี่สี่อย่างเงี้ย ห้าสี่สี่ห้า ห้าสี่ ห้าสี่เฮ้ย ห้าสี่ห้าห้าโอ้ยเห็นเลขแล้วอาจารย์ พอเหอะ <laughs> เห็นแล้วพอเหอะไม่น่าจะจับแล้ว <laughs> เอาเป็นว่ามันคิดออกมาได้แบบนี้จริงๆนะครับผมก็เนี่ยครับถ้าชุดบนก็เห็นไหมครับสี่สี่สี่ห้าถ้าใครไม่ชอบนะไม่ชอบไอ้ตรงสี่สี่สี่ห้าห้าสี่ห้าห้านะก็ลองดูแต่ว่าเจ็ดเจ็ดนะความน่าจะเป็นของเจ็ดเจ็ดไม่น่าจะใช่เพราะฉะนั้นหลักร้อยใส่สี่ก็ตัดชุดเจ็ดเจ็ดออกไปนะครับมันก็จะเหลือสามเอ่อเหลือแปด เก้า สิบ สิบเอ็ดชุดร้อยใส่สี่นะครับอันนี้ก็จับตรงโต๊ดนะครับก็บาทคูณบาทแล้วกันไปเนาะ เออแล้วก็ไปเน้นสี่สี่ห้าสี่แต่คิดว่ามันน่าจะเบิ้ลอีกไหมน่าจะเบิ้ลอีกนะ เบิ้ลติดติดกันเลยเมื่อครั้งที่แล้วมันเล่นตองมาเลยนะครับเบิ้ลกับพี่น้องใช่ไหมอืม นี่พอผสมออกมาแล้วเนี่ยล่างล่างก็เนี่ยครับกี่ชุดแปดชุด มันสี่เออมันต้องติดสี่นะครับผมแต่ว่าพอจับสี่ตัวมาทุเรศมากเลย เออเอาเป็นว่า ดูเลขแล้วไม่ไหว <laughs> โชคดีครับ ขอให้ปังนะขอให้รวยเอาเลยเลยครับเอาตามนี้แหละเห็น เลขไม่สวยระวังมันจะออกตองเจ็ดยังมาได้เลยดีไม่เป็นเจ็ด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  รอบนี้มันมาสี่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 สิ น่าดูชม